สวัสดีครับ ผม kirby nepu และนี่คือ Broken Pieces Part ที่ สาม แล้วนะครับ ก็สำหรับ part นี้นะครับ เราก็จะไปสำรวจโบสถ์กันต่อเลยนะครับ หลังจากที่ part ที่แล้วเนี่ย เรากลับไปอ่านหนังสือตอนคืนนะครับ แล้วเราก็ได้ความว่าเราจะต้องไปหา plate สาม อันนะครับ ซึ่ง plate สาม อันเนี่ยเหมือนกับว่ามันจะกระจายอยู่ตามฉากต่างๆในเกมนี้นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมก็จะลองสำรวจดูนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากโบสถ์กันก่อนเลยนะครับ มา let's go โอเค ตอนนี้ผมก็กลับมาที่โบสถ์แล้วนะครับ เดี๋ยวดูซิว่ามันมีห้องไหนที่เรายังไม่ได้สำรวจอีกหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวผมจะลองกลับมาที่จุดที่เราเจอหนังสือของ part ที่แล้วนะครับ ดูว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะ
This key will allow me to explore the church a little more. I've seen the same kind of lock around.
หุยกุญแจ กุญแจโบสถ์โอเค ได้เวลาสำรวจแล้วครับ ถ้าอย่างนั้นอ่า ตรงนี้นะครับ มันจะมีประตูนี้นะครับที่ อ้าว นี่ไง ชัดเจน โอเค ไหนดูซิเราจะเจออะไรนะครับ มาเอ้ย เจอ จัดการมาครับ เอ้ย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 ลบเฮ้ย ตัวใหญ่มา ตัวใหญ่มา มีบาเรียครับ ยิง ลบ ลบ โอ้ย โดน โอ้ ตรงนี้น่าจะเป็น อ่า สคริปทอเรียมนะครับ ห้องคัดหนังสือเอ้ย อ้าว เฮ้ย เจอเฉย โอ้โห อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะว่าสำหรับท่านใดที่ อ่า อาจจะเพิ่งเข้ามาดู part นี้เป็น part แรกนะครับ คือ เอ่อ ระบบต่อสู้ของเกมนี้นะครับ มันก็จะมีแค่นี้ครับ มันก็คือยิงยิงหลบหลบใช้พลังธรรมดานะครับ มันจะดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดว่ามันเริ่มดูน่าเบื่อเนี่ย ผมก็จะมีข้ามๆบ้างนะครับ ในส่วนของระบบ อ่า การต่อสู้นะครับผม โอเค หมดแล้วนะเฮ้ย นั่นไง นั่นไง อะไรอะ
Abbot Ruald commemorative plate.
อ้าว เจอ plate แล้ว
Let's find you a place back on that cross.
โอเค เรียบร้อยครับ plate อันที่หนึ่ง let's go อืม ไหนดูซิว่าโบสถ์นี้มันมีที่ไหนให้เราสำรวจอีกนะครับ ผมมีลางสังหรณ์ว่าเราน่าจะยังสำรวจไม่ครบนะ เดี๋ยวต้องลองดูนะว่าผมจะเจออะไรอีกนะโอ้โอ้เดี๋ยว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  อันนี้ห้องอะไรอ่ะ เฮ้ย ห้อง storage นะครับ น่าจะใช่แหละ เพราะว่ามันเป็นห้องเก็บของเห็นป่ะ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ
Hello, Francois. I heard the cult vandalized your property. You have my full support in this ordeal. Glad the storage room is useful to someone here. Leave your things there as long as necessary. P S. Regarding the flower house garden door, the mayor gave me the handle they used to unlock it. I left it here.
อืม เฮ้ย นี่ป่ะ นี่ป่ะ อ้าว นี่ไง door handle เจอแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ผมเดินมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดตรงเนี้ย มันมีประตูอยู่
This door can be unlocked from the other side.
แต่ว่ามันไปไม่ได้นะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดอ่ะ ตรงนี้น่าจะเป็น White Manor ป่ะ
This road seems to lead to the White Manor.
อ่า ใช่นี่ไง ทางไป White Manor นะครับ แต่ว่ามันล็อกอยู่เนี่ยสิ โอเค เดี๋ยวผมคงต้องหาทางไปก่อนนะครับ ถ้าอย่างนั้น อ๋อ ตรงนี้ไง อ้าว เนี่ยมันถล่มแล้ว ขึ้นมาได้แล้วนี่ไง โอเค ผมได้ทางไปต่อแล้วครับคุณผู้ชม นี่แหละ คือทางไป White Manor นะครับ มา เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลย let's go โอ้โอ้โอ้ห้องใต้ดิน ใช่ป่ะ เฮ้ย ห้องเก็บไวน์ป่ะเนี่ย ผมว่าใช่นะ Firecracker อันนี้อ่ะ อ๋อ อันนี้ทางไปชายหาด เดี๋ยวไว้ก่อนนะครับ
Completely locked.
ล็อก โอ้ ที่ไหนเนี่ย อ๋อ ประตูกั้นน้ำนะครับตอนนี้
Ah, I'm missing something to operate this.
ยังไม่สามารถใช้ได้ เฮ้ย ต้องเอาคันโยกมาป่ะ อ๋อ ไม่ไม่ไม่ต้องเอาวาล์ว เห็นไหมครับ มันมีวาล์วตรงนู้น นู่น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  ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว อ๋อ ตรงนี้ก็มีวาล์วเหมือนกัน เดี๋ยวเราหมุนก่อนเลย ดูซิว่าเป็นไงนะ อ๋อ น้ำเข้าแล้ว แล้วผมก็ต้องเปลี่ยนเป็นฤดูหนาวใช่ป่ะ จะได้เดินข้ามได้ ผมว่าใช่นะ เดี๋ยวลองดู อ๋อ นี่ไงมันเดินเข้าไปข้างในได้ แล้วผมก็แค่เดินอ้อม ผมก็จะไปหยิบวาล์วได้ อ๋อ แค่นี้เอง เออ ก็ง่ายดีนะ puzzle เนี้ย <laughs> เก็บวาล์วมาเลย นั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวลองหมุนกันเลยนะ let's go โอ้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 อะไรอะกังหัน อ๋อ กังหันทำงานแล้ว โอเค ตอนนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันทำอะไรได้นะครับ การที่มันมีน้ำไหลแล้ว อ๋อ นี่ไงนี่ไง เห็นป่ะ มีความแตกต่างแล้วนะครับ นิดนึง แล้วก็ตรงนี้ทางไปชายหาดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะ มันเป็นทางใหม่นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะไปบรรจบกันที่ไหนนะครับ โอ้ อ๋อ ไอ้ตรงนี้ตรงที่เรามาหยิบคอกนี่นะ ผมจำได้แล้ว ที่เรามาหยิบเฟืองนะครับ แต่ว่าเป็นอีกฟากนึงเหรอ อ๋อ โอเค ผมเข้าใจแล้ว แล้วก็มีนี่นะครับ มีสะพาน มีคันโยก อ่ะ สับคันโยกก่อนเลย อ่ะ ไม่ลง ไม่ลงเว้ย อ่ะ ไม่ลงก็เรียกฝนครับ แห่นางแมว โอเค อันนี้บ้านใครเอ่ย อันนี้น่าจะเป็น White Manor นะครับ พอดูจากรูปทรงบ้านแล้วเนี่ย มันดูหรูหรากว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ
I know that Heritage Day is coming up soon, but I won't be there to open my garden. The manager of the Panier à Crabe restaurant, who is a friend, has a duplicate of the key. He must surely keep the key safe there. I let you see that with him. Regards.
อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ White Manor อันนี้เป็นบ้านของ The ผมจำชื่อไม่ได้เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าผมได้กุญแจมาแล้วจาก puzzle เฟอร์นิเจอร์เคลื่อนที่ได้ของ part ที่แล้วนะครับผม มาครับได้เวลาสำรวจบ้านหลังนี้แล้ว โอ้ข้ามไม่ได้นะครับตรงนี้ อืม วิธีข้ามก็อ๋อผมเข้าใจแล้ว เราต้องไปทำ puzzle น้ำตรงนั้นเพราะว่าให้น้ำมันมาไหลผ่านตรงนี้ แล้วพอน้ำมันไหลผ่านตรงนี้เราก็ต้องไปเปลี่ยนฤดูเป็นฤดูกาลอ่าฤดูหนาว แล้วเราก็จะสามารถเดินข้ามได้ อ๋อโอเค เข้าใจแล้วทั้งนั้นเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าไหนดูซิเดินข้ามได้ยังอ่านี่ไงเดินข้ามได้แล้ว โอ้โอ้โอ้
Hey, beauty.
นี่ไงอันที่สองครับ
There's a cross at the church waiting for you.
อ่าได้มาแล้ว plate อันที่สอง โอเคครับตอนนี้ผมเดินย้อนกลับมาโซนนี้นะครับซึ่งมันเป็นโซนที่เราเดินผ่านตั้งแต่ตอนแรกสุดของเกมเลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันจะมีประตูบานหนึ่งที่มันไม่มีมือจับแต่ตอนนี้เรามีแล้วฉะนั้น
All right.
เราก็สามารถที่จะเปิดมาได้แล้วนะครับ อ่าแบบนี้นะครับเอาละไหนลองสำรวจดูซิว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่านะตรงนี้ เป็นพื้นที่ใหม่นะครับ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ผีหลอกหรือเปล่า เฮ้ยผีหลอกหรือเปล่า ขอค่อยสำรวจดูนะอ๋อออกมาทางนี้ เท่าที่ดูก็ยังไม่เห็นอะไรนะฉันผมออกไปข้างนอกก่อน เดี๋ยวผมลองเดินไปหลังบ้านดูนะครับ โอ้นั่นไงเจอแล้ว อืม ไปต่อไม่ได้นะครับตรงนี้ ผมมีความรู้สึกว่าบ้านหลังนี้มันต้องมีอะไรมากกว่าที่เราคิดนะครับ
I swear, officer, it's not a break-in,
โอ้ นั่น ไง
but that door was open.
ผมผมจะบอกว่าผมไม่รู้มาก่อนว่าจริงๆอ่ะตรงเนี้ยมันมีประตูนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เปลี่ยนมุมกล้องแต่เมื่อกี้ผมเดินมาผมเลยสังเกตเห็นพอดีว่ามันมีทางไปต่อโอเค โอ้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 นี่ไง
Someone left a tape. Journaling is not just for grown-ups.
มีเทปนะครับ Basement Digicode หืมโค้ดเหรอรหัสเหรอ ไหนฟังหน่อยสิ ผมว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับอะไรบางอย่างแน่เลย ฟังเลยมา
Dad, since we are moving again, the electrician came to change the old digit code in the basement. Because you weren't there, he asked me for a code, and I want to play a game. You never play with me, so now you will have to find the answer all by yourself. It's a four-digit code. The first is the hour on the living room clock, the one you never replaced the batteries for. Then I've put the minute. And then I've put the number of boat sails in the house. Have fun!
โอเคครับก็เหมือนว่าจะมีการบอกใบ้รหัสเกิดขึ้นนะครับ เป็นรหัสของอะไรสักอย่าง นะครับผม ก็ยังไม่รู้นะว่าคือรหัสอะไรแต่ว่าน่าจะมีความสำคัญนะครับ ฉะนั้นผมขอเช็คก่อน เมื่อกี้เขาบอกว่ารหัสแรกคือเข็มชั่วโมงของนาฬิกาที่อยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ อ่ะ งั้นผมคงต้องเดินลงไปเช็คก่อนแล้วถ้าอย่างนั้นอ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะแนวเช็คดูซิ อ่ะเห็นไหมครับ เลขหนึ่งนะครับ แล้วก็ minutes ก็เป็นเอ่อสิบห้านาทีนะครับ ก็คือเป็นหนึ่งหนึ่งห้า แล้วก็ต่อมาเขาให้นับจำนวนเรือนะครับ มีเรืออยู่ในบ้านกี่ลำ นะครับผม ก็ต้องคอยไล่เช็คไล่นับกันดูอะถ้าอย่างนั้นอะโห ไม่ง่ายนะเนี่ย ผมก็ต้องนั่งมองทั้งบ้านเลยดิใช่ป่ะ อ่ะผมเดาว่าเป็นหนึ่งหนึ่งห้าสามก่อนแล้วกันนะตอนเนี้ย โอเค ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นฤดูหนาวแล้วนะครับ เพราะว่าผมเริ่มมีไอเดียบางอย่างนะครับ นั่นก็คือเมื่อกี้นะครับ ตอนที่เราเข้าบ้านมาเนี่ย เราเดินจนเจอทางออกไปหลังบ้านนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเข้าประตูตามปกติเราจะเข้าไม่ได้เพราะว่าหิมะมันบล็อกไว้อยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราน่าจะเข้าไปหลังบ้านได้แล้ว เพราะว่าเราเจอทางออกแล้วนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวผมขอเวลาเดินไปแป๊บนึงนะ อ่า นี่ไง นี่ไงครับ ทางไปต่อของเราจริงด้วย อ่า ผมก็ลงมาอย่างนี้นะครับ ลงดิ ปึ๊บ แล้วก็ไอ้ตรงเมื่อกี้นะครับ ที่มันเป็นน้ำแอ่งน้ำอยู่อ่ะ มันก็น่าจะต้องแข็งใช่ไหม อ่า นั่นไงเห็นไหมครับ มันแข็งตัวแล้ว นั่นหมายความว่าเราก็สามารถที่จะเดินข้ามได้แล้วนะครับ แบบนี้นี่เอง อ่า อ๋อ นี่ไง ทางไปต่อนะครับ ใต้ดิน เจอแล้ว โอ๊ะ โค้ดนะครับ หนึ่ง หนึ่ง ห้า สาม ผิด อ้าว อ้าว งั้นผมเดาเลยแล้วกันทั้งนั้นอ่ะ หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ ไม่ใช่นะครับ อ่ะ เดา เดาต่อ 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 หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า อ้าว โอเค เข้าได้แล้ว เอามันสรุปมันมีเรือห้าลำเหรอ แล้วมันอยู่ที่ไหนอีกสองลำถ้าอย่างนั้น อ่ะ
Crypt is right there, just in front of me.
โอเค แต่ไม่เป็นไรครับ อ๋อ นี่ไงมันเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว ถ้าเกิดเราไม่ไปทำ puzzle ตรงไอ้วาล์วน้ำตรงนู้นนะครับ มันก็จะไม่มีน้ำไหลมาตรงนี้ แล้วมันก็จะเดินข้ามไปไม่ได้ แต่ว่าเราทำ puzzle มาเสร็จแล้ว เราก็เลย
It was complicated,
เก็บเพจ ได้นะครับ
but we always knew you would end up in my hands.
โอเค เก็บมาเลย เท่านี้เพจเราก็ครบแล้วนะครับ งั้นผมคิดว่าเราก็น่าจะกลับไปที่โบสถ์ได้แล้วแหละ ถ้างั้นเราไปที่โบสถ์กันเลยนะครับ let's go โอเค ตอนนี้ผมก็กลับมาที่โบสถ์แล้วนะครับ ใส่เข้าไปเลย ใส่ดิ ใส่ดิ สองอันแล้ว แล้วก็สามใส่ ปึ๊บ ไงต่อ โอ๊ะ นั่นไง มีเสียงนะครับ คลิป ประตูเปิดแล้ว
Yes, here we are.
อ่า
I will finally find out what this crypt is hiding from me.
ได้เวลาลงห้องใต้ดินแล้วครับคุณผู้ชม ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผยนะครับ ไหนดูซิว่าข้างในมันจะเป็นยังไงนะครับ ผีหลอกหรือเปล่า เปิดมาแล้ว โอ้โห มีแต่พวกลัทธินะครับเต็มไปหมดเลย สัญลักษณ์นะครับ เห็นป่ะ พวกลัทธินะครับ อ่ะ เข้าไปดูข้างในดิ
The desecrations of tombs and vaults. Everything was true. Badges and clothing stolen from Lacren. The devotees planned to strike a blow and take control of the lighthouse. At the same exact moment, people discovered their sordid staging in the church.
มีคนแอบมองอยู่เหรอ ผมว่ามีคนแอบมองเอลิสอยู่นะครับ ถ้าดูจากมุมกล้องแล้วเนี่ย ค่อนข้างชัวร์นะครับ มีคนแอบมองเอลิสอยู่ ผีหลอกเปล่าอ่ะ อย่าผีหลอกนะ ไม่เอานะ เฮ้ย เอาแล้วเอลิส เอลิสเจอของแล้วเอลิสไม่เอลิส โอ้ อะไรอ่ะ อ๋อ วางแผนโจมตี เขาวางแผนโจมตีนะครับ เห็นป่ะ
Remember that if you are here with me tonight, it's because it has chosen you too, my most devoted. We have been preparing for months. The direction of our destiny will finally shift. We've done everything the Protector wanted us to do. We offered it the bodies of all those who wronged it. Each family through generations has repaid its debt. Their children's turn has come. Tomorrow, and that's a promise, we will finally be able to get in touch with it. Many people will stand in our way, but their efforts will be in vain. Once the village feast is over, when people will discover our messages in the church, we will infiltrate the lighthouse and take over the basement. We know that the Rorqual has equipment to send a message, and we will use it to contact our divinity. Patrick, you will block the front door of the lighthouse so that no one can get out. Hélène, you will help me in the basement. As for the others, you will take care of sending our new offerings. The information that you stole from the ornithologist at the top of the bell tower was decisive. He thought he understood the world by observing the air, <laughs> without knowing that the truth was hiding at the bottom of our sea. These observations and the offerings we made from the beaches of Saint-Exil allowed me to know where the entity was waiting for us to contact it.
Doubt may cross your minds this last night, but be reassured. All our spiritual pains are also our chances of redeeming ourselves. We have reached the point of no return. Tomorrow is our big day. Rest and meet me near the lighthouse at eleven A M.
นั่นไงชัดเจนครับผม เฮ้ย นี่อะไรอะ
This music sheet must be important if she hid it here. It must allow access to information that she kept preciously for herself. Yes, to complete such maps, she most likely found a high vantage point.
Music Sheet นะครับ ทางขึ้นไป Bell Tower หืม โอเคครับ ผมว่าเดี๋ยวผมคงต้องหาสิ่งที่เรียกว่า Bell Tower ต่อนะครับ แต่ว่าผมขอสำรวจแถวนี้แป๊บนึง อ้าวเนี่ยเห็นป่ะ เมื่อกี้นะครับที่ผมโชว์ให้ดูนะครับ Circuit Breaker
I understand why the town stopped ordering these. Know what? I will help myself. Generously.
<laughs> ได้ Circuit Breaker สามอัน <laughs> หยิบมาเยอะๆเลย ครับ
They still had some gas in the tank. They were not ready to stop anytime soon.
โอเค ได้เวลาออกจากห้องใต้ดินแล้วนะครับ แล้วก็ได้เวลามุ่งหน้าไปที่ Bell Tower แล้ว แต่คำถามคือ Bell Tower อยู่ที่ไหนเนี่ยสิ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราคงต้องตามหากันดูนะครับ โอเค เมื่อกี้ผมไปเช็ค Objective มานะครับ เขาบอกว่าให้เราเนี่ย unlock Bell Tower โดยใช้ Church Organ นะครับ นั่นนะครับ เห็นไหมครับ Church Organ มันอยู่ชั้นสอง ฉะนั้นเราต้องหาทางขึ้นชั้นสองนะครับ เดี๋ยวผมหาทางขึ้นชั้นสองแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ผมขึ้นมาชั้นสองแล้วนะครับ และนี่คือ Church Organ
Too many people have access to this damn bell tower, so the craftsman installed a system for me to block the door. Since I'm the only one who knows about music, you'll all have to go through me. Well, I'm going to need to learn the organ to continue upstairs. If I'm good enough, I'll make a duet with Pierre.
อ่ะ เราได้ Music Sheet มาแล้วนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราเล่นเลย อ่า Music Sheet นะครับ โอ้โห ตายแล้วว่ะ ต้องมานั่งอ่านโน้ตนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ขอผมอ่านโน้ตแป๊บหนึ่ง B E F sharp แล้วก็ G เรียบร้อย Door unlock แล้วนะครับ มา let's go Bell Tower อ่ะ หาทางขึ้นบันไดก่อน นี่ป่ะ ไม่ใช่ นี่ป่ะ อ่า นี่ไง เจอแล้ว เราไงต่อครับ ไหนดูซิ ขึ้นไปเลย โอ้โห กี่ชั้นวะเนี่ย <laughs> โคตรสูงเลยอะ อ่า นี่ไง มี มีประตูรออยู่ข้างหน้านะครับ มา ไหนดูซิว่าจะเจออะไรเอ่ย อ่ะ ไหนดูซิ อันนี้คืออะไรนะครับ ตรงหน้าเรา โอ้ สมุดนะครับ
Compilation of Observations on Nature and Animals. This document is heavy. He's been compiling information for months and months. It will take me some time to study it. Please bring me some answers. I'm so tired.
โอ้โห ต้องเก็บเอาไปศึกษาตอนกลางคืนอีกแล้วนะครับเอ้ยเอ้ย
He also left me some kind of nautical maps. That's the sea depth of the village's surroundings.
อ่า ได้ Nautical Chart มานะครับ โอเค ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ ถ้าอย่างนั้น ต้องกลับไปอ่านหนังสือนะครับ เอาล่ะไหนดูซิว่าเราไปรวบรวมอะไรมาได้นะครับ เมื่อกี้มันมีตัดฉาก เอ้ยเอ้ย
Completely locked.
อ๋อ ล็อกอยู่อยู่ <laughs> ตกใจตกใจ มันมีเมื่อกี้มันมีตัดฉากไปยังฉากที่เอลิสเขาทำการศึกษาอยู่เดี๋ยวผมหาก่อนแป๊บนึง อยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อ นี่ไง ขอดูหน่อยสิ อ๋อ โอเค ไม่มีอะไรนะครับ ไหนดู objective หน่อย Decrypt tape at different coordinates เอ๊ะ เอาแล้ว ผมเดาว่าเราน่าจะต้องลงไปที่ห้อง spy ข้างล่างแล้วก็ decrypt tape นะครับ
Let's listen to what the Rorqual cell recorded at the coordinates found by the ornithologist. I'm sure it's just a big fish. Gotcha. One location down.
อ๋อ นี่ไง ได้แล้วครับหนึ่ง location อ่า งั้นเปลี่ยนเทปนะครับ
A fisherman? Not really interesting.
อ๋อ นักตกปลานะครับ ไม่มีอะไรอันนี้ โอเค ข้ามนะครับ
Transmission ten forty-three, eighty-second day. We are still waiting for the return of the analysis probe after the loss of signal three days ago now. The non-military personnel in the building seems agitated. The radiation level is back below the threshold value, but a dive below the four hundred meter mark still does not seem recommended. At our level, we confirm that the residual image has changed coordinates. The ghost ship will soon be within range. Awaiting your orders.
อืม ไม่ได้บอก coordinate นะครับ มันบอกแค่นี้
Transmission ten forty-three is probe after the loss.
โอเค เปลี่ยนเทป
Found you, you damn submarine.
อ่า เจอ submarine แล้วนะครับ
We sent the first pulse burst at eighty-five joules minus one day. We are getting closer to the residual reflection located above the lair of the whales, the deepest point of the Perimeter. Awaiting confirmation before diving below three hundred fifty meters. three seventy-fifth day diversion.
อ่ะ เปลี่ยนเทปนะครับ อัน สุดท้ายดูสิ
Dolphins! But that doesn't help me much.
อ๋อปลาโลมา โอเค
Three coordinates validated. That should help me pinpoint the location. Let's use these maps on the projector now.
อ่าไหนดูซิ
I have all the points now. Let's try to make one of these maps fit. That's it!
อ่า
The first coordinate is when they approached the area and detected something with their instruments. Then they circled around the ghost ship and sent out a probe which never returned. Last recording was when they decided to go deeper. And something went very wrong. Poor bastards. Let's send a signal over there and see what's under the sea. To the lighthouse.
โอเค ได้เวลากลับไปที่ประภาคารแล้วนะครับ ความจริงของเราใกล้จะถูกเปิดเผยแล้ว Let's go อ่า Welcome back to ประภาคารนะครับ ไม่ได้มาที่นานแล้ว
So, I have to send a signal to something? To someplace unknown? Doesn't sound too scientific, yes. Let's hope I don't end up like the submarine.
โอเค ได้เวลาลงไปข้างล่างแล้ว เอาละไหนดูซิอ้าว
What?
อ้าว เอาแล้ว เอาแล้ว เอลิส ไปทำอะไรเขาน่ะ ไม่ดีแล้ว โอเค ผมว่าได้เวลาวิ่งหนีแล้วครับ ได้เวลาเพ่นแล้ว จริงจัง ผมไม่รู้ว่าเราไปทำอะไรเข้านะครับ แย่แล้ว ดูท่าไม่ดีแล้ว
What have I done?
หรือว่าจริงๆแล้วเอลิสกำลังจะถูกหลอกใช้ ผมว่าก็เป็นไปได้นะว่าเอลิสอาจจะถูกหลอกใช้นะครับ เฮ้ย อะไรอะทำไมเป็นอย่างนี้ไปแล้วอะ
Mm.
เฮ้ย อะไรอะเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอะเอ๊ะ เดี๋ยว what
twelve forty-two? twelve forty-two? It's the exact time of the attack. Did I fix it?
เฮ้ย ทำไมเราย้อนเวลา ทำไมเราย้อนเวลา เราย้อนเวลามาที่ day zero นะครับ วันที่เกิดการโจมตี เฮ้ย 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 เอาแล้ว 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 ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ว่าเราย้อนเวลานะครับ ว่าแต่เราย้อนเวลาได้ไงอะ โอเคครับ โอเคครับ ขอผมเตรียมของก่อนเลยทั้งนั้นน่ะ กระสุนกระสุนนี่ต้องเต็มแล้วนะครับผม มาครับ Ammo เอช คิว เก็บมาเลย ออกไปดูซิ หนึ่ง สอง สาม
They are all back? Pierre!
หืม งานเฉลิมฉลอง เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอะเอ้า เอลิส เอ้า เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอะ
As my sky was torn forever, I realized life would never be the same again. And I couldn't bear this alone anymore.
อ้าว เดี๋ยว ฮะ โอเคครับ ก็เหมือนกับว่าเกมมันก็จบลงแล้วนะครับ แล้วผมก็ยังงงอยู่เลยนะครับว่า มันคืออะไรนะครับ สรุปแล้วเนื้อเรื่องนี้คืออะไรยังไง ผมยังแบบ สงสัยอยู่เลยอะว่าแบบ เราคือใครเรามาทำไมเราทำอะไรกำไรนั้นคืออะไรแล้วสรุปไอ้ไอ้ที่เราทำไปทั้งหมดสปงสปายอะไรนั่นคืออะไร <laughs> งง โอ้ยทำไมมันงงได้ขนาดนี้นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรครับ เอาเป็นว่าก็ถือว่าจบแล้วนะครับผมสำหรับเกม Broken Pieces นะครับ พอดีผมเบาเสียงเกมเพราะว่ามันเป็นเสียงเพลงตอน end credit ผมไม่รู้ว่ามันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากเลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ที่เข้ามาชมเกมนี้จนจบจริงๆนะครับ เพราะผมก็รู้สึกว่าเกมนี้มันก็ค่อนข้างน่าเบื่อเหมือนกันนะ แต่ว่าขอบคุณจริงๆนะครับ โอเค ไปแล้วนะครับ มาตาเน